ดูนะ
สัญญาณที่มันจะเริ่มอัดตรงไหนอะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 7 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องปัญหาการติดบุหรี่ค่ะ เปิดไมค์ยังอะ
สวัสดีครับ ผมนายจุฑวัฒน์ จรานนท์เลขที่7
นางสาวสุภัทราบุญคล่องเลขที่ 21 ค่ะ
นางสาวอัญญาณีแคล้วคล่องเลขที่ 35 ค่ะ ประเด็นคำถามนะคะ 1 ก็คือการลดปริมาณการสูบบุหรี่ทำได้อย่างไร วิธีการเก็บข้อมูล สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์และบุคคลทั่วไป 2 สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็ข้อมูลปฐมภูมิ 1 ก็คือหมั่นออกกำลังกาย 2 หากิจกรรมอื่นๆทำ ข้อมูลทุติยภูมิ 1 วิธีลดลงอย่างช้าๆ ทำให้ปริมาณนิโคตินที่เข้าสู่ร่างกายลดลงอย่างช้าๆ อาการขาดนิโคตินจึงไม่รุนแรง 2 วิธีหักดิบ ตั้งใจหยุดสูบบุหรี่อย่างเฉียบพลัน จะมีอาการขาดนิโคตินที่รุนแรงได้ สำหรับผู้ที่ติดบุหรี่หนักจะมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียว 2 ปัจจัยใดบ้างที่ส่งเสริมให้มีการเริ่มต้นการสูบบุหรี่ วิธีการเก็บข้อมูล 1 สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์และบุคคลทั่วไป 2 สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ 1 จากการชักชวนจากเพื่อน 2 ความอยากรู้อยากลอง ข้อมูลทุติยภูมิ ความอยากลอง เยาวชนที่สูบบุหรี่ร้อยละ 38.4 เริ่มสูบบุหรี่เพราะความอยากลอง ซึ่งเป็นธรรมชาติของวัยรุ่นที่ความอยากลองเป็นเรื่องที่ท้าทาย น่าตื่นเต้นและสนุกสนาน ถึงแม้จะทราบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพก็ตาม 3 ควันบุหรี่มือหนึ่ง ควันบุหรี่มือสอง และควันบุหรี่มือสามคืออะไร วิธีการเก็บข้อมูล สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ ควันบุหรี่มือหนึ่งเป็นควันที่มาจากผู้สูบ ควันบุหรี่มือสองคือควันที่พ่นออกมา และควันบุหรี่มือสามคือควันที่ตกค้างตามสถานที่ต่างๆ ข้อมูลทุติยภูมิ ควันบุหรี่มือหนึ่งคือควันบุหรี่ที่ผู้สูบบุหรี่สูบจากก้นมวนเข้าสู่ปอด ควันบุหรี่มือสองคือควันบุหรี่จากปลายมวนบุหรี่ที่ถูกจุดไว้ และควันบุหรี่ที่ผู้สูบพ่นออกมา ซึ่งทั้งผู้สูบบุหรี่เองและผู้ที่อยู่ใกล้ๆจะสูดดมเข้าสู่ปอด และควันบุหรี่มือสามคืออนุภาคของสารเคมีในควันบุหรี่ที่ติดตามเสื้อผ้าและสิ่งแวดล้อมรอบข้าง 4 ทำไมการสูบบุหรี่ถึงติด วิธีการเก็บข้อมูล 1 สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์และบุคคลทั่วไป 2 สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ เพราะในบุหรี่มีสารนิโคติน ข้อมูลทุติยภูมิ บุหรี่ไม่ต่างจากยาเสพติด โดยแบ่งออกเป็น 2 ด้านใหญ่ๆ คือ ด้านในจิตใจ มักเกิดจากความเคยชินว่าจะทำให้เกิดความสบายใจได้ และด้านร่างกายคือการติดสารนิโคติน
5. อาการอยากบุหรี่เป็นอย่างไร วิธีการเก็บข้อมูล 1. สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์ 2. สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ หงุดหงิดกระวนกระวาย ข้อมูลทุติยภูมิ อาการทางกายและจิตใจที่พบได้มากบ้างน้อยบ้างในผู้ที่พยายามเลิกสูบบุหรี่ได้แก่ รู้สึกอยากสูบบุหรี่อย่างรุนแรง หงุดหงิดง่าย โกรธง่าย เครียด เศร้า หดหู่ ปวดมึนศีรษะ นอนไม่หลับ หิวบ่อย รับประทานอาหารจุขึ้น ท้องผูก เป็นต้น อาการเหล่านี้มักรุนแรงในช่วง 3-5 วันหลังการหยุดสูบ 6. การเลิกสูบบุหรี่ดีอย่างไร วิธีการเก็บข้อมูล 1. สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์และบุคคลทั่วไป 2. สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ ไม่เสี่ยงเป็นโรคต่างๆ สุขภาพดีขึ้น ข้อมูลทุติยภูมิ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น อัตราการเต้นของจังหวะหัวใจเป็นไปอย่างปกติ ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ 7. ผู้ที่คิดจะเลิกสูบบุหรี่ควรปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้เลิกสูบบุหรี่สำเร็จ วิธีการเก็บข้อมูล 1. สัมภาษณ์จากผู้มีประสบการณ์และบุคคลทั่วไป 2. สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ ไม่ซื้อบุหรี่และเมื่อถูกชักชวนก็ควรปฏิเสธอย่างจริงจัง ข้อมูลทุติยภูมิ ในปัจจุบันมียาที่สามารถช่วยลดการอยากบุหรี่ได้อยู่หลายชนิด โดยที่มีใช้ในประเทศไทยคือชนิดที่มีส่วนผสมของนิโคตินในปริมาณต่ำ ในรูปของหมากฝรั่งและแผ่นแปะผิวหนัง 8. ยกตัวอย่างโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ วิธีการเก็บข้อมูล 1. สัมภาษณ์จากผู้มีความรู้ 2. สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลปฐมภูมิ โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจ ข้อมูลทุติยภูมิ โรคมะเร็งปอด โรคเส้นเลือดหัวใจตีบ โรคหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคถุงลมโป่งพอง
ปัญหาการติดบุหรี่ ผลกระทบทางร่างกาย สาเหตุ ความอยากลอง เป็นธรรมชาติที่วัยรุ่นจะมีความอยากลอง เป็นเรื่องที่ท้าทายน่าตื่นเต้น แนวทางการแก้ไขปัญหา ใช้ยาเลิกสูบ เลิกยาสูบ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่หมกมุ่น ไม่ทำตัวเองเครียด เพราะเครียดจะทำให้ยิ่งสูบบุหรี่ได้เลิกสูบบุหรี่ได้ยาก ทำให้มีกลิ่นปาก ลมหายใจเหม็น ร่างกายซูบผอม ริมฝีปากสีดำ สมรรถภาพทางเพศเสื่อม แนวทางการแก้ปัญหา ใช้ยาเลิก ผลกระทบต่อสังคม สาเหตุ บางคนต้องสูบบุหรี่เพื่อเข้าสังคม เพราะการสูบบุหรี่มีผลเสียต่อสุขภาพและจิตใจของบุคคลที่อยู่ใกล้เคียงด้วย แนวทางการแก้ปัญหา ขอคำปรึกษาจากใครสักคนเพื่อเป็นแนวทางการเลิกสูบบุหรี่อย่างถูกวิธีและห่างไกลจากสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้เลิกสูบบุหรี่ยาก ปัญหาการติดบุหรี่ที่มีผลต่อสภาพจิตใจและพฤติกรรม สาเหตุ เพื่อลดความเครียดสารนิโคตินในควันบุหรี่จะทำให้เส้นเลือดแดงหดตัว ความดันโลหิตสูง หายใจเร็ว และกระตุ้นสมองให้รู้สึกผ่อนคลาย แนวทางการแก้ปัญหา รณรงค์ขับเคลื่อนลดละเลิกสูบบุหรี่ในชุมชน หรือการให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ ทำให้มีบุคลิกแปรปรวน หงุดหงิดง่าย กระวนกระวาย ควบคุมอารมณ์ได้ยาก
ที่มาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบันผู้คนมีการเสพติดการสูบบุหรี่กันอย่างแพร่หลาย เพื่อคลายเครียด หน้าที่การงาน หรือความอยากรู้อยากลอง จึงทำให้ส่งผลกระทบต่อตัวเองและคนรอบข้าง หากสูบบุหรี่เกินวันละหนึ่งซอง จะมีโอกาสเป็นโรคมะเร็งปอดมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ และมีผู้เสียชีวิตเพราะการสูบบุหรี่เป็นจำนวนมาก
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดการสูบบุหรี่ 2. เพื่อลดปัญหาสังคม เนื่องจากการสูบบุหรี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเกิดปัญหาสังคมอื่นๆ 3. เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการผลิตสื่อที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายให้มากยิ่งขึ้น 4. เพื่อให้ผู้สูบบุหรี่ตระหนักถึงโทษของบุหรี่ที่จะส่งผลต่อบุคคลรอบข้างและบุคคลใกล้ชิด 5. ทำให้คนไทยมีสุขภาพยั่งยืน 6. เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเลิกสูบบุหรี่ 7. เพื่อการศึกษา
สมมติฐาน ผู้ที่สูบบุหรี่มีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่
ขอบเขตการศึกษา 1. การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษาเฉพาะปัญหาการติดบุหรี่ ซึ่งมีผลกระทบ 3 ด้าน คือ ด้านจิตใจและพฤติกรรม ด้านร่างกาย และด้านสังคม 2. กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้เป็นวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่ 3. ใช้ระยะเวลาวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ถึง 27 มิถุนายน 2563
วิธีการรวบรวมข้อมูล
แบบเก็บข้อมูลออนไลน์
งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง พฤติกรรมการสูบบุหรี่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง เมื่อสูบแล้วทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของตนเองและคนใกล้ชิดรอบข้าง ก่อให้เกิดการเจ็บป่วยและป่วยจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคหัวใจ โรคถุงลมโป่งพอง โรคมะเร็งปอด ความดันโลหิตสูง เป็นต้น เพื่อเป็นการดูแลสุขภาพและป้องกันตนเอง ครอบครัว ชุมชนจากภัยของบุหรี่ จึงควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ถูกต้องตามเกณฑ์ ด้วยการไม่สูบบุหรี่ โดยกลุ่มผู้ไม่เคยสูบบุหรี่ต้องไม่ไปทดลองสูบบุหรี่ และกลุ่มผู้ที่สูบบุหรี่ควรลดและเลิกการสูบบุหรี่ เพื่อสุขภาพที่ดีของตน ครอบครัว และชุมชนให้ปลอดภัยจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยตนเอง
วิธีดำเนินการ การเรียนรู้รายบุคคล นายจุฑวัฒน์ จุฬานนท์ ตกแต่งสไลด์ หาข้อมูลที่มาและความสำคัญของปัญหา
นางสาวสุภัทรา บุญคล่อง ตั้งประเด็นคำถาม รวบรวมวิธีการเก็บข้อมูล ตั้งสมมติฐาน เขียนวิธีการรวบรวมข้อมูลก่อนลงมือทำแบบสอบถามออนไลน์ ทำแบบสอบถามออนไลน์
นางสาวอัญญาณี แคล้วคล่อง หาข้อมูลปฐมภูมิและทุติยภูมิในประเด็นคำถาม ทำไมนด์แมป หาข้อมูลที่มาและความสำคัญของปัญหา หาข้อมูลวัตถุประสงค์ ทำแบบสอบถามออนไลน์
ผลการศึกษา จากวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ ยังไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ครบทุกข้อ เนื่องจากเหตุผลในหลาย ๆ ด้าน แต่ก็มีที่เป็นไปได้ตามวัตถุประสงค์บ้าง คือ ช่วยให้ผู้ที่เข้ามาตอบแบบสอบถามบางรายเกิดแรงจูงใจในการเลิกสูบบุหรี่ หรือตระหนักโทษของบุหรี่ที่ไม่ได้ส่งผลถึงตนเองเพียงเท่านั้น แต่จะส่งผลไปถึงบุคคลรอบข้างด้วย อาจทำให้บุคคลนั้นลดการสูบบุหรี่ลงก็จะทำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น หรือในบางรายอาจจะเลิกสูบบุหรี่ไปเลยก็ได้ และก็ยังช่วยให้ผู้คนที่ไม่ได้สูบบุหรี่มีความรู้ความเข้าใจว่าบุหรี่มีโทษอย่างไร จะได้ไม่ไปลองและจะได้รู้ว่าควรป้องกันตนเองอย่างไรให้ห่างจากบุหรี่ จากสมมติฐาน ผู้ที่สูบบุหรี่มีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจมากกว่าผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ เนื่องจากเป็นเรื่องจริงที่มีการวิเคราะห์ไว้แล้วจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ แหล่ง
สรุปและอภิปรายรายผล จากแบบสอบถามพฤติกรรมการสูบบุหรี่พบว่า ร้อยละ 18.9 เคยสูบ ร้อยละ 81.1 ไม่เคยสูบ เคยถูกชักชวนให้สูบบุหรี่ พบว่าร้อยละ 68.9 เคย ร้อยละ 31.1 ไม่เคย
ภาคผนวก
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ